สวัสดีนักเรียนชั้นป .ห้า วิชาศิลปะกันทุกคนนะครับ ก็ไม่ได้เจอกันนานเลยทีเดียวสำหรับนักเรียนชั้นป .ห้า วันนี้นะครับครูจะมีงานหนึ่งชิ้นให้เรียนทำซึ่งเป็นงานสำคัญมากนะครับ งานชิ้นนี้ครูจะถือว่าเป็นคะแนนสอบปลายภาค สามสิบ คะแนนไปเลยนะครับ งานชิ้นนี้ไม่ยากนะครับ มีอุปกรณ์อยู่ว่านักเรียนจะต้องไปหากระดาษนี่นะครับ กระดาษวาดภาพนะครับที่เป็นแผ่นใหญ่แบบนี้นะครับนักเรียนนี่แผ่นใหญ่แบบนี้เลยนะครับ ไปหามานะครับมันจะเป็นสมุด วาดภาพที่เป็นเล่มใหญ่นะครับอาจจะใหญ่กว่ากระดาษ เอ สี่ ขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ ไม่ได้ใหญ่มากนะครับนี่เมื่อเทียบกับกระดาษ เอ สี่ แล้วครับอันนี้กระดาษ เอ สี่ นะครับ นี่กระดาษ เอ สี่ แล้วนี่กระดาษ นี่นะครับ นี่ จะมีความ ใหญ่กว่ากันอยู่นิดหน่อยนะครับนักเรียนน่าจะเห็นนะครับ อ่าใหญ่กว่ากระดาษ เอ สี่ นิดหน่อยเมื่อนักเรียนหากระดาษได้แล้วนะครับ นักเรียนก็วาดภาพนะครับวิวทิวทัศน์ ที่นักเรียนชอบนะครับระบายด้วยสีไม้ให้สวยงาม ส่งมาที่ครูประจำชั้นนะครับ ภายในสิ้นเดือนนี้ นะครับหรือภายในวันที่สามสิบกันยายนนี้นะครับให้เอามาส่งที่คุณครูประจำชั้นได้เลย พร้อมเมื่อไหร่ส่งเมื่อนั้นนะครับแล้วคุณครูประจำชั้นจะส่งมาที่ครูเองที่สำคัญคือนักเรียนอย่าลืมเขียนชื่อตัวเองให้เรียบร้อยนะครับ งานชิ้นนี้ มีคะแนนอยู่สามสิบคะแนนใครทำได้ดีก็คะแนนสูงใครทำมาไม่ดีก็ได้คะแนน ลดหลั่นลงมานะครับแต่ถ้าใครไม่ส่งนี่ก็น่าจะ ได้คะแนนที่น้อยมากนะครับเมื่อรวมกับงานก่อนๆแล้วดังนั้น เพื่อเป็นการช่วยเหลือตัวเองนะครับในช่วงสถานการณ์โควิดแบบนี้เราต้องช่วยเหลือตัวเอง พยายามส่งทุกคนนะครับแม้ว่าครูจะไม่ได้ ไปกระตุ้นพวกเราแบบ ถึงตัว แต่เราก็ต้องรู้หน้าที่ของตัวเองนะครับ อ่าทบทวนงานอีกครั้งนึงครับไปหากระดาษวาดภาพนะครับแผ่นใหญ่ ขนาดมันจะใหญ่กว่ากระดาษ เอ สี่ นิดนึงนะครับไปหามานะครับ เล่มหนึ่งนี่ได้ตั้งหลายคนออกเงินกันซื้อก็ได้นะครับเมื่อได้กระดาษมาแล้ว ให้นักเรียนวาดภาพ ตามใจชอบนะครับซึ่งเป็นภาพวิวทิวทัศน์นะครับวิวทิวทัศน์นะ นะครับเป็นวิวนะเป็นภาพพวกต้นไม้พวกอะไรนะครับที่ สวยงามนะครับ ให้นักเรียนสร้างสรรค์มาให้มันสวยงาม แล้วนำมาส่งที่ครูประจำชั้น ครูประจำชั้นจะนำมาส่งครูอีกที หวังว่านักเรียนจะให้ความร่วมมือ และพร้อมที่จะดูแลตัวเองไปด้วยกันนะครับสำหรับอาทิตย์นี้ คุณครูก็มีมาฝากเพียงแค่นี้ แล้วเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ